อาโลอาโล สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับพี่ก็รีวิวไปเกือบครบทุกตัวละครเรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่วงนี้คือพี่แกอัปเดตทีเยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ใช้เวลานานพอตัวเลย แต่วันนี้นะครับ จากที่ส่องคอมเมนต์มานะฮะ ก็จะมีผู้เล่นใหม่เนาะที่ถามว่าพี่ครับตัว Exclusive แบบสายเติมเนี่ยตัวไหนดีที่สุดหรอ เอาจริงเนี่ยแต่ละตัวมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ยพี่เคยรีวิวไปแล้วเว้ย แต่ว่าบางตัวก็รีวิวเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ ถึงขั้นมีทักส่วนตัวมาเลยนะ ช่วยทำคลิปรีวิว ห้า ตัวนี้ให้หน่อย ส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบตัวนี้สุดละ Saurus Cameraman กับตัว Saber Mutant Toilet นะครับสองตัวนี้เป็นตัวละครที่พี่รู้สึกว่ามันออกแบบมาดีเว้ยในราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับตัวสว่าน Mutant Toilet นี่คือกระโปกเลยเนี่ย <laughs> ส่วน Demented Titan Cameraman กับตัว Titan Beast Ball Man ก็ตัวใหญ่เกิน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง ห้า ตัวนี้เลยละกันนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะอ๋อและคืนนี้นะครับก็มีการอัปเดตกล่อง gadget นะฮะ แปลเป็นไทยก็คือกล่องอุปกรณ์ก็น่าจะหมายถึงตัวละครใหม่อีกแล้วเหรอ วงลงวงล้อไม่ได้ทำสักทีเนี่ย อัปเดตรัวๆเลย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง top form ของ Toilet Tower Defense ป่ะ หลังจากที่หายไปแบบโดนด่าเลย <laughs> เนี่ยตัว godly พี่ก็มีครบว่าจะรีวิวก็ยังไม่รีวิวเลย มีทั้งหมด สิบ ตัวละครเนาะ สงสัยต้องหาเวลาแบ่งทำจริงๆแล้ว ช่วงนี้ดูเหมือนเขาจะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อัปเดตครั้งหนึ่งป่ะ ก็ดีนะ มันดูแบบมันมีอะไรให้ทำดี แต่ว่าพี่ก็ไม่มีเวลาไปเล่น map อื่นไง <laughs> Titan Tower Defense ไม่ได้ทำต่อเลยอะทำไปถึงเท่าไหร่วะ สี่ อี พี ป่ะ เหลือสามนี่แหละ อย่างมีมซีนี่ก็คลิปเดียวเองนะฮะ เจอเด็กกระโปงไปคลิปเดียวเอง อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว Exclusive สายเติม ห้า ตัวละครนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็น Saber Mutant Saurus Camera Man Sword Mutant Toilet นะฮะ แล้วก็เจ้าตัว Demented Titan Camera Man Titan Beast Ball Man ทั้งหมด ห้า ตัวพอดี พอดีเลย เอาไปลง Endless ได้น่าจะสวยเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น Santa ที วี Man นะฮะ ผ่านมาจะปีหนึ่งอยู่แล้วยังไม่มีตัวฟาร์มเงินตัวไหนดีกว่าซันต้าเลยอะซันต้าก็ยังครองแชมป์อันดับหนึ่งสายเติมเงิน เอ้ยสายฟาร์มเงินอยู่ดี ส่วนเรื่องของ clan นะครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ สิบห้า เนาะ ก็จะว่าไงเดียมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆแหละบางที คือพี่ส่งคำชวนไปเยอะนะ แต่หลายคนก็ไม่กดรับเว้ย บางคนเข้ามาก็เงี้ย เข้ามาแล้วก็ไม่เล่นก็ทำไงอะเตะ <laughs> คือเข้ามาแล้วไม่เล่นมันก็กักที่คนอื่นไง เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วแบบพี่เห็นไม่เล่นเลย หรือว่าจำนวนแต้มน้อยกว่าที่กำหนดก็จะทยอยเตะนะครับ บอกเลยว่า clan พี่เนี่ยเตะเก่ง <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวไปเริ่มเลยดีกว่านะฮะสำหรับตัวละคร Exclusive สายเติมทั้ง ห้า ตัวละครนี้ ตัวไหนดีไม่ดีก็เดี๋ยวรอมารับชมแล้วกันนะครับ ก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับผม หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn Shop ยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beast Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น ไหนซิขอเบิ่งหน่อยซิว่าโมเดลแต่ละตัวเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห เอาจริงนี่ส่วนมากหลังๆเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย ตัวแรกที่จะลงน่าจะเป็นเจ้าเซเบอร์ก่อนละกัน เพราะพี่โลนซ่าเซเบอร์ Mutant Toilet ใช้เงินในการลง ห้าร้อย นะครับ แถมโจมตีแบบ piercing ทะลุซะด้วย อ่ะ วางไปเลย ส่วนตัวนะฮะ พี่มีความรู้สึกว่าเจ้าตัวเซเบอร์ Mutant Toilet เนี่ย เป็นตัวละครต้นเกมตัวหนึ่งที่สายเติมเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ คือทั้งตีเร็วตีทะลุโดนหลายตัวด้วย แล้วก็ damage โคตรแรงเลย ไม่ใช่ว่าเบานะ ติดอย่างเดียวหน้าเป็นโลนซ่าไปหน่อยวะ <laughs> มาดู status ดีกว่า เลเวลหนึ่งนะครับ ป้องกันได้ ห้า ครั้ง damage สามพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่ง วินาที รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ piercing ก็คือโจมตีทะลุเป็นแนวตรงนะครับ เอาง่ายๆก็เหมือนเลเปคอนกับคิวปิดประมาณนี้ละกันเนาะ ใช่ป่ะวะ ใช่ปะใช่ปะใช่ดิ <laughs> แล้วก็ใช้เงิน หนึ่งพัน ในการขึ้นเลเวลสองนะครับ ถือว่าใช้เงินน้อยมาก แต่พี่ยังไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวขอทำการรีบอัพซันต้าไปก่อนละกันนะครับผม wave ที่ เก้า นะครับทำการขึ้นเลเวลสองนะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวละครอาจจะดูไม่ออกนะฮะ แต่ว่าถุงมือเนี่ยมันใส่เพิ่มเข้ามานะ เป็นสีดำ damage แปดพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ ใช้เงิน สองพัน ในการขึ้นเลเวลสามนะครับ อ๋อ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ ตัวละคร Saber Mutant Toilet เนี่ยสามารถโจมตีติดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครแรกที่ถูกโจมตีจะโดนการ slow ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นตัวละครประเภทต้นเกมที่ค่อนข้างโหดมาก รวมถึงระยะในการโจมตีค่อนข้างกว้างด้วย ก็สำหรับใครที่หาตัวละครฟาร์ม end late สบายๆ พี่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่ชอบ เอ เอฟ เค แบบเอ้ยไม่อยู่จอแล้วก็บอททิ้งไว้เนี่ย พี่แนะนำเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ต่อไปขึ้นเลเวลสามนะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมีการเพิ่มปืนเลเซอร์ขึ้นมาทำให้ระยะโจมตีตอนนี้นะครับเพิ่มมาเยอะมาก damage สี่พัน ระยะ ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ จะเห็นนะครับว่าวงสีฟ้าเนี่ยจะเป็นวงของการยิงเลเซอร์เนาะ แล้วก็เกราะเพิ่มมาเป็น หก แล้วนะครับ ไอ้ damage ปืนเลเซอร์เนี่ยต้องพูดเลยว่ามันไม่ได้แรงมากนะ ก็ก็แรงระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่แรงมากเท่ากับไอ้ที่ใช้ดาบในการพุ่งเข้าไปฟันนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเก็บเงิน สามพัน ในการขึ้นเลเวลสี่ต่อเลยนะครับผม มาเลเวลสี่นะครับ ดีไซน์ตัวละครนะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของหมวกขึ้นมานะครับ จากโลนซ่าสู่โลนซ่าสวมหมวก <laughs> damage เจ็ดพัน นะครับ ระยะ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส อยู่ที่วิละ สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ แต่ว่า สามหมื่นห้าพัน เนี่ยคือต้องอยู่วงในด้วยนะ ไอ้วงปืนปิ้วๆเนี่ยมันไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มีเกราะกัน stun ถึง สิบ เลย และใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับในการขึ้นเลเวลห้าที่เป็นเลเวลสุดท้ายนะครับ มากว่าจะขึ้นเลเวลห้าสักทีไปฟาร์มซันต้าตั้งนาน เลเวลห้าเพิ่ม jetpack ขึ้นมาข้างหลังนะครับ แล้วตรงปืนเนี่ยมีใบเลื่อยด้วยนะ หรือว่าจริงๆใบเลื่อยมีอยู่แล้ววะสำหรับเลเวลห้าเนี่ย damage หนึ่งหมื่นสี่พัน ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ เอาจริงเนี่ยเรื่อง damage ตัวนี้มันอาจจะแปลกๆนิดนึงละกันเนาะ ไอ้ท่าที่มันพุ่งเข้าไปตีเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ น่าจะเกิน สามสี่ หมื่นเลยนะ ส่วนเลเซอร์เนี่ยเบาเบามากๆเลย แต่เวลาพุ่งไปตีนะครับเนี่ยมันโดนตัวข้างหลังด้วย แล้วก็ติดเผาหัว slow ด้วยนะฮะ เพราะงั้นสำหรับใครที่หาตัวต้นเกมดีๆ ก็แนะนำตัวนี้ ส่วนตัวมองว่าเป็นตัวละครที่ใช้ในการฟาร์ม end late เร็วสุดในตอนนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็ตัวราคา สามร้อย เก้าสิบเก้า Robux นะฮะ Sword Last Cameraman นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีไซน์อาวุธเท่มาก อารมณ์เหมือนหลุดมาจากซีรีส์เกาหลีเลย พวกแนวจอมยุทธ <laughs> เลเวลหนึ่งเนี่ยป้องกันได้ ห้า ครั้งนะครับ damage หมื่นหกพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown สองวิ ใช้เงิน สามพัน ในการขึ้นเลเวลสองนะครับ พอขึ้นเลเวลสองเนี่ย damage เป็น สามหมื่นหกพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า วินะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นเลเวลสามนะครับ พอขึ้นเลเวลสามปุ๊บเนี่ย พลังป้องกันเพิ่มไป สิบสอง ดีไซน์ตัวละครนะครับ จะเห็นว่ามีกล้องโผล่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับ damage เก้าหมื่น ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ และใช้เงิน หมื่น ในการขึ้นเลเวลสี่ พอเลเวลสี่นะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยจะมีบริเวณบ่าเนี่ยเหมือนมีเกราะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มีการเพิ่ม Gatling gun นะฮะ ปืนกลก็บริเวณมือขวา damage เป็น สองหมื่นสี่พัน ระยะ เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ damage ต่อวิอยู่ที่วิละ หนึ่งแสนสองหมื่น แต่เหมือนกับตานี้พี่จะวางแย่ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าโดนแค่วงนอกนะ วงในมันอยู่ลึกไปหน่อย ใน Ohio Mode นะครับ ถ้าใครสุ่มได้ตัวนี้แนะนำว่าวางรีบวางยิ่งดีนะฮะ วางปุ๊บ auto skip ได้ชิวๆเลย ต่อไปนะฮะก็เป็นน้องหน่วยสวาท Mutant Toilet นะครับสำหรับตัวนี้ไม่แนะนำให้ซื้อละกันนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เหมือนกัน น้องเป็นตัวละครที่เลเวลหนึ่งนะฮะ damage สี่พัน ระยะ สิบ cooldown สอง เนาะ แล้วก็มีระยะในการเดินกับ speed ในการเดิน อันนี้จะไม่พูดละกันนะครับ เลเวลหนึ่งขึ้น สอง ใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ พอขึ้นเลเวลสองปุ๊บ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมีการเพิ่มเคียวเกี่ยวข้าวขึ้นมาสำหรับตัวเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากตีแรงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วกัน damage หมื่นสองพัน ระยะ ยี่สิบ cooldown สองวินะครับ ใช้ สามพัน ในการขึ้นเลเวลสามไปก็เดี๋ยวไปดูเลเวลสามต่อดีกว่า แต่จำได้ว่าตัวสวัสด Mutant Toilet เนี่ยมีหลายเลเวลมาก เลเวลสามนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของโล่ไฟฟ้าขึ้นมา damage สี่หมื่น ระยะ ยี่สิบ cooldown สองวินะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกเลเวลนี้เปลี่ยนอาวุธใหม่ไปเรื่อยเลยนะฮะ และใช้เงิน หมื่น ในการขึ้นเลเวลสี่นะครับ พี่ว่าเลเวลสามเนี่ยอาวุธเท่สุดละโล่ไฟฟ้า แต่พอขึ้นเลเวลใหม่มันก็เปลี่ยนใหม่เว้ย อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นเลเวลสี่ เลเวลสี่เพิ่มเป็นเหมือนบาซูก้าข้างหลังนะครับ ในเลเวลนี้เนี่ยจะมีการโจมตีเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่แรงนะฮะ มันจะมี damage กลุ่มกับเดี่ยวนะครับ กลุ่มจะเบามากเดี่ยวค่อนข้างแรงเนาะ damage เป็น หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ระยะ ยี่สิบ cooldown หนึ่งจุดห้า นะครับผม ที่สำคัญคือมันใช้เงินในการขึ้นเลเวลห้าเนี่ย สามหมื่น เว้ย ซึ่งมันเยอะเกินไปมากๆ อ่ะ เรามาขึ้นเลเวลห้า เลเวลห้านะครับ ดีไซน์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนจากบ้องข้าวหลามข้างหลังเนาะ เป็นเหมือนปืนใหญ่แทนนะครับ พี่ว่ายังไงโล่ไฟฟ้าก็เท่กว่าว่ะสำหรับเลเวลห้าเนี่ย damage หนึ่งแสน ระยะ ยี่สิบ cooldown หนึ่ง วินาที ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ตัวละครไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากเนาะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็ไม่แนะนำให้ซื้อละกัน ไปซื้อตัวอื่นดีกว่า หรือถ้าอยากสะสมก็ซื้อไปได้นะครับ โอเค เราก็มารีวิวถึง สาม ตัวละครละเหลืออีก สอง ตัวสุดท้ายนะครับ พี่เบิ้ม เรียกได้ว่าเป็นพี่บิ๊กเบิ้มทั้ง สอง ตัวเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Demented Titan Camera Man เคยจะรีวิวแบบไปไกลที่สุดของตัวนี้แล้วนะ แต่ไม่ได้รีวิวเลย เออ ตัวนี้มีการปรับโมเดลนิดนึงนะครับ ทำให้น้องเนี่ยสามารถวางตัวละครได้ใกล้ขึ้นด้วย เอาง่ายๆก็คือลด hitbox ในการวางตัวละครไปนิดเดียวนะฮะ เท่าที่สังเกตมา เลเวลหนึ่ง damage สามหมื่น ระยะ ยี่สิบ cooldown สาม วินาทีนะครับ เลเวลสองนะครับ damage ห้าหมื่น ระยะ ยี่สิบ cooldown สองวินาทีเออแล้วก็ป้องกัน สิบห้า ด้วยนะครับ ใช้เงิน หมื่น ในการขึ้นเลเวลสามอ๋อใช่ใช่ใช่ตัวนี้นะครับ เวลาตีเนี่ยติดเผาหัวด้วยนะ แถม slow ด้วยนะครับไปเลเวลสาม damage เป็น หนึ่งแสนระยะ ยี่สิบห้า cooldown สองวินะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยก็จะไม่พูดเยอะเนาะเพราะว่าพูดไปบ่อยแล้วสำหรับตัวนี้นะฮะ <laughs> พูดบ่อยมากอะรีวิวเยอะ end rate ก็อีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะพอเลเวลสี่เนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับก็เปลี่ยนจากดาบเป็นปืนไม่ดิต้องบอกว่าใช้คู่แล้วกันวงนอกใช้ยิงวงในใช้ฟาดนะครับ damage หนึ่งแสนสองหมื่น ระยะ ห้าสิบ cooldown หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้าซื้อได้ก็ดีนะแต่จริงๆเนี่ยใช้ gem ในการซื้อค่อนข้างถูกกว่านะครับราคาตกไปเยอะละรู้สึกจะ สองพัน กว่า gem เองเนาะถูกกว่าใช้ Robux ในการซื้อนะครับก็ลองหามาดูไว้ก็ได้นะแล้วก็เลเวลสุดท้ายเลเวลห้านะฮะใช้เงิน สามหมื่น ในการอัพก็เยอะเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่คุ้มนะต่อให้ใช้เงิน สามหมื่น ก็ตาม อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับขึ้นเลเวลต่อไป แต่พี่ขัดใจไอ้กระสุนที่มันยิงว่ะ <laughs> ดูดิมันเป็นก้อนขาวๆอ่ะแม่งแปลกๆไงไม่รู้ แต่ต้องยอมรับนะว่าระยะในการเผาหัวมันค่อนข้างกว้างมากไปมาขึ้นเลเวลห้าต่อเลยนะครับ เลเวลห้าดีไซน์ก็เพิ่มกระโหลกมาไม่พูดสักเลเวลนะมาพูดแค่เลเวลห้า <laughs> เลเวลห้า damage เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ระยะ หกสิบห้า cooldown หนึ่งวินะครับบอกเลยว่าตีกว้างมากแต่จริงๆไอ้ damage แรงสุดคือระยะประชิดนะไม่ใช่ไอ้ที่มันเอาปืนยิงปิ้วๆนี่นะครับไปต่อไปตัวสุดท้ายนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวแน่ไททันบีดบอลแมนตัวละครสุดกระโปกนะครับเอิ่มวางเลยดีวะอ่ะตรงนี้ละกัน ไททันบีดบอลแมนนะฮะอ้าวกลับด้านอีกโอ้โหแย่เลยขอวางใหม่ขอวางใหม่ไททันบีดบอลแมนตัวละครนี้มันมันห่วยตรงที่ว่าเรื่องระยะโจมตีแล้วก็วงในการโจมตีนะครับเลเวลหนึ่งนะฮะถือค้อนโง่ๆเลย damage สามหมื่น ระยะ สิบสอง cooldown สองวิระยะระเบิดศูนย์ใช้เงิน เก้าพัน ขึ้นเลเวลสองนะครับ พอเลเวลสองเนี่ยเพิ่มดาวขึ้นมานะครับปาเป็นชูริเคนข้อดีของมันคือดาวเนี่ยโจมตีแบบ splash นะครับก็คือโดนหลายตัว damage ตอนนี้ หกหมื่น ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่งจุดห้า ระยะในการระเบิดเจ็ดนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะดาวกระจายเนี่ย damage แค่ สองหมื่น แต่วงแดง สี่หมื่น นะครับแล้วก็ใช้เงิน สองหมื่นหกพัน ในการขึ้นเลเวลสามนะครับเลเวลสามยิงธนูนะครับผมคิวปิดสอนรักนะฮะ damage หนึ่งแสนห้าพัน ระยะ เจ็ดสิบ cooldown หนึ่งวิระยะระเบิด สิบสอง นะครับอันนี้ต้องพูดก่อนนะว่า หนึ่งแสนห้าพัน เนี่ยคือการที่ตัวละครมันเข้ามาอยู่ในสามวงแล้วก็โดน damage สามวงพร้อมกันนะถึงจะเป็น หนึ่งแสนห้าพัน เพราะงั้นเนี่ยตัวละครนี้เป็นตัวละครที่กากแบบกากมากๆเลยไม่แนะนำให้ซื้อแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอทำการปล่อย auto skip ยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมว่าเรามาแค่รีวิวตัวละครเพื่อตัดสินใจในการซื้อเนาะว่าอยากซื้อตัวไหนตัวไหนดีหรือไม่ดีนะครับไม่ได้มาเล่นไปไกลสุดเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ